วันนี้มาว่าทำการนะคะถ้ามีเสียงอะไรก็ขอโทษด้วย นะ เออ แล้วนี่ไอ้สีชมพูก็มี สวยมากเลย ที่สั่งใช้ได้เลย นี่จะใช้อะไร อันนี้มาอวด การการใหม่ ไม่ได้ดี การที่ไปแล้วนะ แกะยาก แม่สั่งแล้วได้เหรอ บ๊ายบายเดี๋ยวมาว่าคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย วันนี้ฝากชัมเมอร์ นะ เก็บตาก่อนเลย อืม อืมไม่ได้ให้กัน น่าจะด่า ทำไมทำไมปากเราช้ำแบบนี้ ที่แปรงลิปของเรานะคะ นี่ทำให้ปากช้ำที่เราทา อันนี้เราทาตรงนี้นะคะแล้วก็ อันนี้เราไม่ได้ทาอันนี้เราทา เลยต้องปากช้ำแบบนี้ อย่าลืมกดที่ตรงนี้นะบ๊ายบาย เก็บลิปก่อน มันไม่มีสายนะทุกคน ข้างหลังเราก็คือรกมากเลยนะคะ นี่เลยรกมากเลย นี่ห้องรกอ่ะ ผ้าหายไปไหน นี่ผ้า อุ้ย ชาชานาชา มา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  เล่นตลกนะทุกคน บ๊ายบายเดี๋ยวมาว่าคลิปหน้านะ